สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulet พบกับ Bandan Amulet อีกเช่นเคยนะครับ จากเหตุการณ์ระทึกขวัญ แก๊งเด็กแว้นกรุงเก่า ปิดถนนแข่งรถกลางดึก เจอรถบรรทุกวิ่งผ่านมา โกรธไล่กวดยิงไม่ยั้ง กระสุนจ่อรถหลายแห่ง สามพ่อแม่ลูกหวิดดับ เชื่อหลวงพ่อช่วยไว้ จากคำบอกเล่าของนายสุทิศอายุ 41 ปี คนขับรถบรรทุกส่งสินค้า ชาวตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ นางเตือนจิตอายุ 41 ปี ภรรยา และลูกสาววัย 5 ขวบ ได้เล่าว่าตนและภรรยาพร้อมด้วยลูกสาว ได้ขับรถไปส่งสินค้าที่จังหวัดสุโขทัย ขณะที่ขับรถมาถึงอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้เจอกับกลุ่มเด็กแว้น ตนก็ได้ขับแซงไป ทำให้กลุ่มเด็กแว้นเกิดความไม่พอใจ และได้ขับรถตามมาไล่ยิง เสียงปืนดังนับครั้งไม่ถ้วน กระสุนเจาะเข้าตัวรถหลายแห่ง หนึ่งในนั้นได้เร่งเครื่องรถมอเตอร์ไซค์แซงขึ้นไป คนซ้อนท้ายได้ยิงปืนสาดกระสุนสวนมา กระสุนทะลุกระจกโดนตนเองเต็มๆ แต่ไม่เข้า จากนั้นเด็กแว้นก็ได้เร่งเครื่องรถหลบหนีไป ส่วนตนเองก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยอยุธยาที่จอดรถอยู่ และได้ตรวจสอบดูว่าลูกเมียได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า จากการตรวจสอบได้พบรอยกระสุนเจาะเข้าที่ตัวรถถึง 13 รูด้วยกัน และพบว่ากระสุนได้โดนตนเอง แต่ไปโดนพระที่ห้อยคอทำให้รอดตายมาได้ในครั้งนี้ ส่วนพระที่ตนห้อยคอไว้ ก็คือหลวงพ่อทองดี วัดหนองละคร จังหวัดสุรินทร์ พระเกจิจากแดนอีสาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ขอเพียงแค่ศรัทธา ปาฏิหาริย์จะปรากฏ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลพระเกจิอาจารย์มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ